สวัสดีครับ HatchTag ฝรั่งไทยแท้ๆครับ วันนี้นะครับเราจะทำคลิป Q&A ซึ่งในช่อง HatchTag ครับเราไม่เคยทำคลิป Q&A มาก่อนครับทุกคนอันนี้นะมันจะเป็นครั้งแรกนะครับ ก็คือทุกคนจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเกี่ยวกับแฮทด้วยครับทุกคน โอเค ทุกคนก่อนที่เราจะทำคลิป Q&A เนี่ยแฮทก็อยากจะบอกว่าแฮทจะทำไลฟ์สดในเฟซของแฮทนะครับ ก็แฮทมีลิงก์นะ ข้างล่างเนี้ยคุณก็เข้าไปดูเข้าไปกดไลค์ในเดียวนี้แหละครับทุกคน แล้วแฮทก็จะทำในวันจันทร์วันที่ สามสิบ เวลาสามทุ่มครับทุกคนแฮทก็จะไลฟ์สดสัก สามสิบ นาทีหรือ สี่สิบห้า นาทีก็ได้ครับ แล้วแฮทก็อยากจะเจอผู้คุณครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีคำถามที่แฮทยังไม่ได้ตอบในคลิปนี้คุณสามารถเข้าไปในไลฟ์สดแล้วถามได้เลยครับทุกคนแฮทก็จะพูดคุยแฮทก็จะทำนู่นนี่นั่นก็ทำกิจกรรมอะไรก็เราจะมีความสุขด้วยกันครับทุกคนมันจะสนุกสนานครับ เดี๋ยวเราจะเจอกันครับวันจันทร์วันที่ สามสิบ นะครับ เวลาสามทุ่มครับ เจอกันต่อไปครับเข้าสู่คลิป Q&A ครับ พร้อมยังถ้าพร้อมแล้วก็คือไปกันครับ โอเค หนึ่ง หนึ่งเอาก็คือ คนนี้เขาก็มาคอมเมนต์เป็นคนแรกเลยครับทุกคน งั้นดีใจด้วยครับจริงๆอ่ะแฮทก็จะบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณจะมาคอมเมนต์แรกในคลิปของแฮทแฮทก็จะพยายามตอบทุกครั้งครับ ต่อไปครับ พี่แฮทสามหนังที่ชอบมากๆนะ อันนี้ไม่ใช่แค่มากนะ นี่ก็คือมากๆเลยครับทุกคนแฮทว่าน่าจะอันที่หนึ่งนะ อันดับหนึ่งก็คือ H มันสุดยอดครับ อันที่สองก็เอาเป็น Star Wars อันที่สามครับอู้ Avenger นะฮะทุกคน Infinity Wars นั่นเองครับทุกคน ต่อไปครับ พี่แฮทบอกว่าฝรั่งไทยแท้ๆนี้เป็นลูกครึ่งฝรั่งหรือเป็นฝรั่งแท้ แต่แต่โตที่ไทยครับคำว่าฝรั่งไทยแท้ๆนะแฮทก็อยากจะรู้ว่าทุกคนคิดยังไง บอกมาในคอมเมนต์นะ คุณคิดว่าฝรั่งไทยแท้ๆคือยังไงคืออะไรอ่ะ หลังจากที่คุณได้ดูแฮทแฮทก็อยากรู้รู้ว่าคุณผู้ชมเนี่ยคิดยังไงเกี่ยวกับคำนี้ครับ ในความคิดแฮทแฮทก็จะบอกแค่ว่าแฮทเป็นฝรั่งแท้ๆแต่ว่าเป็นไทยแท้ๆนะ คิดเอาละกันนะคุณก็ต้องเลือกเอาว่ามันคืออะไรยังไง ก็มันอาจจะคือหัวใจไทยก็ได้ ในชาติที่แล้วแฮทก็เป็นคนไทยชัดๆเลย เดี๋ยวแฮทก็อยากรู้ว่าทุกคนคิดยังไงครับ ต่อครับพี่แฮทอยู่รัฐอะไรครับ และอายุเท่าไหร่ ตอนนี้แฮทอยู่ที่แอริโซนาครับทุกคน รัฐแอริโซนาครับ มันจะเป็นทะเลทราย มันจะร้อนมากเลยครับทุกคน ร้อนกว่าไทยอีกนะครับทุกคน ร้อนกว่าครับ เดี๋ยวแฮทก็ทำคลิปให้ดูครับ แฮทอายุ ยี่สิบสอง ขวบนะฮะ ขอบคุณครับ everything ครับ ต่อไปครับ อันนี้ก็คือพี่แฮทสูงเท่าไหร่ น้ำหนักเท่าไหร่ครับ อันนี้นะครับ มันจะเป็นคำถามส่วนตัวไม่ใช่อ่ะแฮทสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตรครับ น้ำหนักก็น่าจะประมาณ แปดสิบ แปดสิบสอง กิโลประมาณนี้ก็มันจะขึ้นขึ้นลงลงตลอดครับทุกคน ต่อไปครับ วัฒนธรรมของ ยู เอส กับไทยอะไรบ้างที่ต่างกันอย่างไร เอาเป็นว่าแฮทก็จะทำคลิปเกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างวัฒนธรรมไทยกับวัฒนธรรมที่อเมริกาครับทุกคน รอติดตามดูครับ โอเคขอบคุณมากครับ King Improve ครับ ต่อไปครับ อยากรู้ว่าพี่ชอบอะไรในเวลาว่างนอกจาก แอดคลิปครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะติดตามแฮทใน ไอ จี คุณก็จะรู้ครับแฮทก็จะลง story ตลอดเกี่ยวกับการออกกำลังกายการแฮทก่อนการที่แฮทจะ ไปเล่น longboard หรือทำอะไรต่างๆครับ ก็แฮทแนะนำให้ติดตามแฮทใน ไอ จี ครับ แต่ว่านั่นแหละแฮทก็ชอบเล่น longboard ชอบดูหนังชอบอ่าใช้เวลากับเพื่อนๆกับครอบครัวด้วยครับทุกคนนั่นแหละแต่แฮทก็ชอบเวลาที่แฮทพูดไทยด้วยครับ เพราะว่าแฮทก็รู้สึกว่ามันสุดยอดจริงๆครับ ต่อไปครับ Q&A แฮทชอบอะไรในประเทศไทยมากที่สุดแฮทชอบคนไทยมากที่สุด ก็นั่นแหละ คนไทยก็ใจดีมากครับจริงๆอ่ะแฮทก็พูดตลอด อันที่สองนะสิ่งที่แฮทชอบมากที่สุด อันที่สองก็คืออาหารไทยครับ เพราะมันอร่อยที่สุดจริงๆครับทุกคน ต่อไป พี่แฮชใช้เวลาฝึกภาษาไทยนานเท่าไหร่คะแฮทก็ฝึกมาสามปีแล้ว ยังพูดยังพูดไม่เต็มร้อยด้วยครับทุกคนก็พูดได้นะพอพูดได้นะจริงๆอ่ะแต่ว่าแฮทอยากจะพูดพูดเก่งกว่านี้ให้ได้นะจริงๆพี่แฮทจะไปเที่ยวประเทศไทยเมื่อไหร่ครับเอาเอาเป็นว่าให้โลกนี้หายไปก่อนครับทุกคนก็ตอนนี้แฮทไม่มีแผนนะคือแฮทจะกลับเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้นะคือก็นั่นแหละแต่ตอนนี้เรามีโรคอันนี้แฮทไม่สามารถเดินทางได้ครับมันมันยังไม่ปลอดภัยครับแล้วอีกอย่างหนึ่งแฮทก็ต้องช่วยครอบครัวของแฮทที่อเมริกาไปก่อนด้วยครับทุกคนแต่ว่าเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ครับแฮทสาบานเลยครับสัญญาครับขอบคุณมากนะแสดงว่าคิดถึงแฮทเนาะต่อไปครับเหตุผลอะไรที่ทำให้แฮทมาอยู่ไทยและฝึกภาษาไทยโอเคก็เหตุผลที่ได้ไปไทยนะทำไมถึงพูดไทยได้อะไรประมาณนี้ก็คือ อ่าก็เหตุผลเดียวกับอาอาจารย์อาดัมครับก็แฮทเคยเป็นอาสาสมัครนะแล้วเขาบังคับให้เรียนรู้ภาษาไทยหลังจากที่แฮทเริ่มเริ่มพูดได้เริ่มมีโอกาสที่จะพูดคุยทำการรู้จักกับคนไทยนะแฮทก็หลงรักเลยกับวัฒนธรรมไทยกับกับคนไทยกับ ก็ทุกอย่างที่เป็นของไทยแฮทก็เลยตั้งใจเรียนรู้ตั้งใจแบบว่าทุ่มเทในการฝึกภาษาไทยครับก็มันมันไม่ได้เป็นอะไรที่มันมาง่ายนะก็เอ๋ยก็ไก่ขอไข่อยู่ในแล้วขอขวดของเราขอไข่ข้าวนานั่นแหละครับทุกคนแต่ว่าแฮทเชื่อว่าทุกคนทำได้ครับคำถามต่อไปครับเคยอยู่ไทยมากี่ปีแล้วเห็นว่าพูดไทยเก่งมากๆเลย ขอบคุณครับถ้าจะมาไทยบอกด้วยนะ อยากเจอตัวจริงห้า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  <laughs> โอเคครับก็แฮทก็เคยเคยอยู่ไทยมาก็ทั้งหมดนะน่าจะสองปีครึ่งแล้วนะสองปีหกเดือนประมาณนี้ครับทุกคนถ้าแฮทจะไปที่ไทยแฮทก็จะบอกทุกคนก่อนนะจริงๆอ่ะหวังว่าเราจะได้แบบมีโอกาส meet up ทำแบบว่ากิจกรรม meet up กับแฟนคลับด้วยครับคงสนุกมากเลยจริงๆครับโอเคต่อไปครับทุกคนทำไมพี่มาเลือกทำ YouTube อะไรคือแรงบันดาลใจครับ และครอบครัวพี่มีกี่คนครับนะครอบครัวแฮทก็มีพี่น้องห้าคนนะ มีพี่ชายพี่สาวแฮทน้องชายน้องสาวครับ แล้วมันจะมีพ่อแม่ก็รวมทั้งหมดในครอบครัวก็เจ็ดคนครับอ่าแล้วทำไมถึงทำ YouTube แฮทได้แรงบันดาลใจมาจากไหนครับ ก็แฮทอยากเป็นยูทูบเบอร์ตั้งแต่เด็กนะจริงๆอ่ะ ทีเนี้ยพอแฮทได้มีโอกาสที่จะเรียนรู้ภาษาไทยก็รู้สึกว่าแฮทอยากจะเอาสิ่งที่แฮทรักนะก็คือความเป็นไทยอะไรพวกเนี้ยมารวมกับการทำ YouTube ครับอีกไม่นานนะแฮทก็จะกลับไทยครับทุกคนจริงแฮทก็อยากจะอยู่ที่ไทยครับอยากจะอยู่ไปเลยครับแฮทจะทำ YouTube ที่ไทยครับ ก็ต่อไปครับ เคยมีความคิดที่อยากอยู่ประเทศไทยเป็นบ้านหลักไหม Q and A เคยครับแฮทก็คิดตลอดครับแฮทก็อยากจะทำอย่างนี้แหละแฮทก็อยากจะมีบ้านที่ที่ไทยนะ แล้วอยากจะทำ YouTube ที่ไทยต่อไปครับ ก็อันนี้ก็คือเป้าหมายครับทุกคนต่อไปครับ ชอบเวลาแฮทตะโกนว่า ไปกันเลย สุดยอด แบบดังๆครับ <laughs> ขอบคุณครับ เอาจริงๆแฮทก็คิดว่าคนอาจจะรำคาญ แต่ว่าถ้าคุณชอบก็คือ ก็ไม่ได้รำคาญเนาะโอเค ขอบคุณครับ มันไม่ได้เป็นคำถามหรอต่อครับต่อครับ Q and A พี่เป็นอะไรกับจังหวัดร้อยเอ็ด <laughs> คือตอนที่แฮทเป็นอาสาสมัครใช่ไหมแฮทก็เคยอยู่ร้อยเอ็ดมาก่อนอ่าตอนนั้นก็เพิ่งเพิ่งได้มาไทยมาไม่นานนะ แล้วแฮทก็รู้สึกว่าคนที่นั่นก็ตอบต้อนรับดีมากเลยจริงๆ แล้วแฮทก็รู้สึกว่าที่นั่นมันมันจะเป็นที่ที่พิเศษสำหรับแฮทแฮทก็เลยชอบเรียกตนเองว่าเป็นคนร้อยเอ็ดครับทุกคน ก็นั่นแหละแฮทก็เกิดที่อเมริกานะ ไม่ได้เกิดที่ร้อยเอ็ดนะ แต่ว่าแฮทเป็นคนร้อยเอ็ดนะ อย่าลืมครับ ต่อไปครับ ว้าวอีสานได้จังไดครับ อุ้ยข่อยว่าบ่ได้ อ่ะโอเคครับสำหรับถามและตอบ Q and A ของวันนี้แฮทก็รู้สึกว่าอันนี้ก็พอแล้วครับทุกคนอ่าถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ด้วยครับ แล้วเราจะเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน แล้วถ้าคุณอยากจะให้ทำ Q and A อีกครั้งก็ ก็บอกมาในคอมเมนต์นะแฮทก็อ่านคอมเมนต์ทุกทุกอันเลยครับแฮทอาจจะไม่ได้ตอบหรืออาจจะไม่ได้กดไลค์ให้แต่ว่าแฮทก็อ่านนะจริง ๆ แล้วแฮทก็ชอบตอนที่ทุกคนมาคอมเมนต์ครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ครับเรามีแค่นี้ครับ เดี๋ยวเราจะเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ อ่า